กิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Symposium แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning วิถีคุณภาพและบูรณาการ ขับเคลื่อนนวัตกรรม นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยกระบวนการ ไฟว์ อี plus ทู อาร์ INQUIRY Model โดยนางสาวนวลอนงค์ ยศสาย ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนปากเกร็ด ที่มาและความสำคัญ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาศักยภาพผู้เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสร้างเสริมสมรรถนะด้านทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร จากการสำรวจสภาพปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ โดยภาพรวมแล้วพบว่าผู้สอนยังขาดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมบรรยากาศความสนุกสนานในห้องเรียน และเนื้อหาการเรียนรู้ไม่ตรงกับความชอบและความต้องการของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน จนก่อเกิดเป็นความเบื่อหน่าย เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ผู้พัฒนานวัตกรรมได้เลือกกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้น ไฟว์ อี INQUIRY Model มาใช้เป็นหลักในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่น่าสนใจ และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของนักเรียน นอกจากนี้ ผู้พัฒนานวัตกรรมยังให้ความสำคัญกับการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนมีความสนใจในบทเรียน จึงได้เพิ่มเทคนิควิธีการเพื่อใช้ร่วมกับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้น ซึ่งเป็นส่วนของการเสริมแรงทางบวก ได้แก่ ทู อาร์ เมื่อนำองค์ประกอบทั้งสองส่วนมารวมกัน จึงกลายเป็นโมเดลการสอน ไฟว์ อี plus ทู อาร์ INQUIRY Model โดยผู้พัฒนานวัตกรรมได้นำโมเดลการสอนนี้ไปใช้เป็นกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยมีเทคนิควิธีการ เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Engage ผู้สอนนำเสนอบทเรียนผ่านคลิปวิดีโอสถานการณ์ที่กำลังเป็นกระแส เช่น ข่าว รายการทีวี ตัวอย่างภาพยนตร์ ซีรีส์ เป็นต้น ชักชวนนักเรียนพูดคุยประเด็นที่น่าสนใจ เพื่อเริ่มต้นกระบวนการเรียนรู้ ขั้นที่ สอง Explore ผู้เรียนบันทึกข้อมูลที่ได้จากการชมสื่อวิดีโอ เช่น ลักษณะการเล่าเรื่อง บุคลิกของตัวละคร นักแสดง ในขั้นตอนนี้ผู้สอนจะนำสื่อแบบมีปฏิสัมพันธ์ Interactive เข้ามาเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ เช่น ClassPoint Mentimeter Padlet และ Canva for Education เป็นต้น ขั้นที่ สาม Explain ผู้เรียนสรุปและอธิบายความรู้ที่ได้รับจากการสำรวจเนื้อหา โดยการให้คำอธิบาย การสรุปสาระสำคัญ หรือการพูดคุยเพื่อแบ่งปันความเข้าใจ ขั้นที่ สี่ Elaborate ผู้เรียนเลือกชมสื่อตามความชื่นชอบของตนเองนอกเวลาเรียน เพื่อนำข้อมูลมาทำกิจกรรม หรือโครงงานที่ได้รับมอบหมายต่อไป ขั้นที่ ห้า Evaluate ผู้สอนจะประเมินความรู้และทักษะของผู้เรียนที่ได้รับมา โดยใช้การทดสอบ การสังเกตพฤติกรรม หรือการสรุปความรู้ของผู้เรียน ขั้นที่ หก Reinforce ผู้สอนใช้คำพูดชมเชยหลังจากที่ผู้เรียนส่งผลงาน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจ และเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความอยากเรียนรู้ในครั้งต่อๆไป ขั้นที่ เจ็ด Reward ผู้สอนให้รางวัลเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานการเรียนรู้ของตนเอง รางวัลที่ให้จะมีความเชื่อมโยงกับกิจกรรมที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เช่น บัตรชมภาพยนตร์ ของที่ระลึกจากภาพยนตร์ดัง เป็นต้น ผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ไปใช้ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยกระบวนการ ไฟว์ อี plus ทู อาร์ INQUIRY Model นักเรียนร้อยละแปดสิบมีผลงานกิจกรรมหรือโครงงาน ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างลึกซึ้ง และได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน นักเรียนได้รับบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีความสุขสนุกสนาน ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มีพื้นฐานมาจากความชื่นชอบของนักเรียนเอง